แต่ความน้ำหนักสำคัญจะอยู่ที่ทองคำเราให้ดูกันนะครับราคาปิดตลาดอย่างไม่เป็นทางการสำหรับวันนี้น้องๆเนี่ย17 รอบถึงเวลาขณะนี้ที่ผมกำลังรายงานสดกันอยู่นะครับและปรากฏว่ารูปพรรณเนี่ยนะครับขายออก 48,550 ในขณะที่ทองคำแท่งขายออก 43,550 สุทธิณขณะนี้ที่รายงานกันอยู่นี่นะครับลบประมาณ 950 บาทครับเรากลับไปดูตอนเช้ากันเลยนะครับทันทีที่9โมงประมาณ9โมง9นาทีนะครับเลขสวยๆเนี่ยเปิดตลาดมาใจหายทันทีทิ้ง 850 บาททันทีเลยนะครับและนั่นก็หมายความว่าวันนี้ราคาทองคำผันผวนกันตั้งแต่ทั่วโลกจนถึงประเทศไทยครับโดยเปิดตลาดในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซื้อมาขายไปปิดตลาดทองคำนิวยอร์กนั้นทรุดไปถึง67 เหรียญดอลลาร์สหรัฐกว่านะครับหรือประมาณ 2.79% คือในแง่เปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าเป็นทองคำที่ตกหนักใน 1 วันมากที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้ทันทีนะครับมาอยู่ที่แถวๆ 2,346 เหรียญและล่าสุดก็ปรากฏว่ายังลงต่ออีกนะครับไปจนถึงประมาณ 2,318 ดอลลาร์สหรัฐในตลาดเอเชียทางด้านของร้านขายทองอย่างเช่น MTS Gold แม่ทองสุกนะครับบอกว่าราคาทองโลกเนี่ยเข้าสู่โหมด correction หรือที่เรียกว่าปรับฐานเนื่องจากว่าดิ่งลงมา 5% จากสถิติสูงสุดนะครับเนื่องจากว่ามีแรงเทขายสินทรัพย์ที่ปลอดภัยออกมาก็คือทองคำนั่นเองครับหลังจากนักลงทุนในต่างประเทศเขาก็รู้สึกคลายกังวลเพิ่มขึ้นหลังจากที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านแล้วอิหร่านไม่ตอบโต้กลับเนี่ยนะครับส่วนบ้านเราก็อย่างที่บอกไปเปิดตลาดเพียงแค่ผ่านมา1ชั่วโมงหลังจากเปิดตลาดก็ลงไป1,000 กว่าบาทด้วยกันครับและที่น่าสนใจก็คือว่าทองคำวันนี้หลุด 41,000 นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นตอนปิดตลาดครับว่ารูปพรรณเองเนี่ยก็จะหลุด 41,000 หรือไม่นะครับขณะที่นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ TD Security ในต่างประเทศดานิเอลแกรีนะครับบอกว่าความเสี่ยงที่จะมีการตอบโต้กันในตะวันออกกลางดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายจนกระทั่งแทบจะไม่เกิดขึ้นแล้วนักลงทุนก็เลยหันไปจับตากับตัวเลขในวันศุกร์นี้นี่แหละครับที่ต้องรอกันนะครับตัวเลขวันศุกร์ที่ทำไมเขารอกันก็คือเป็นรายจ่ายส่วนบุคคลของคนอเมริกันในเดือนมีนาคมถ้าตัวเลขนี้ออกมาตรงเป้าก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าออกมาสูงกว่าเป้านั่นก็หมายความว่าดอกเบี้ยที่ตรึงไว้อยู่ตรงนี้แทบจะสกัดเงินเฟ้อไม่อยู่นี่แหละครับก็จะเกิดอาการผันผวนกับตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางด้านฮั่วเซ่งฮงโกฟิวเจอร์นะฮะบอกว่าแนวโน้มราคาทองคำโลกนั้นอาจจะฟื้นตัวระยะสั้นต่อไปนะครับแต่การที่มันทิ้งตัวลงมาเมื่อคืนแรงหนักๆนี่นะฮะก็ทำให้ทองคำในวันนี้ปรับตัวลงได้และถ้าดูจริงๆนะครับเงินบาทนั้นยังอ่อนค่าทะลุ37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำนะครับว่าขายทำกำไรออกไปบ้างนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์รอและคอยนะครับรอราคาทองคำเนี่ยลงมานิดนึงแล้วค่อยเข้าซื้อใหม่นะครับแนะนำให้เข้าซื้อถ้าหากว่าราคาหลุด 41,000 บาทในวันนี้ครับ มันต้องดูนะครับทองคำจะหลุด 41,000 บาทกันหรือไม่ในตอนอีกประมาณสัก 15 นาทีนะครับส่วนหอการค้า